กดอีก พอ กดอีก ขึ้นหน่อย
ไหนลูกยางตรงไหนมันหลุด เจ้าคุยเจ้าปอน
ทั้งสองฝั่งเลยครับ
เอ้ามันหลุดได้ไงฮะ
หลุดสองข้างด้วย
หลุดข้างบนนี่ตาล
ข้างบนข้างล่าง
ใช่ รถเทวดาตัวน้อย
ทุกอย่างจะหลุดหมดแล้ว
ถ้าเบื่อก็ ขอซื้อเด้อ
เออ
1,000ขายไหม
ไม่ขาย 5,000
ฮะ ทั้งคันอะไร เอาแกนเกียร์หายเอ้ยขาเกียร์หายไปไหนนี่
ลดลง
หายไปไหน
ลดลง ซึ่งเกิด
ว่า
ความแรงคือที่หนึ่ง
ไม่ธรรมดา
แกร่งไม่เคยเก่งไม่เกรงใจใครต้องอาซีคันแรงเจ้าคุย
<laughs>
พบกันที่
มั่วดุดัน ไม่เกรงใจใคร
ก็นี่แรงไม่เกรงใจใครเนาะ แบบไม่เกรงใจใคร บ้านหนึ่งหมู่เลยนะ
หมู่สอง
พบกันที่หมู่สอง เท่านั้น
เมื่อวานนะครับผ่านทริปมาแล้ว ระยะทาง100 กว่าโลเติมน้ำมันไปกลับ100 บาทปาติเถอะ ไม่ใช่ธรรมดานะ ประหยัดพอๆกันกับเจ้าเวฟ คันนั้นเลยเนาะ เวฟเพื่อนเพื่อนปอนปอนชื่ออะไรนะ
ใช่ พิมพ์
ไอพี่
พิมพ์
พีม เจ้าพีมนะฮะ
ผิดเป็นไง
วันนี้ตามเคยนะครับปอนปอนไม่ไปเรียนนะครับ อ๋อ ไงปอนปอน วันนี้เหมือนเดิมไม่ไปเรียน เรื่องจะไปทำไม
แล้ว
ยัง
โอ้ยมันอยู่ให้มันเลย
ได้แล้ว
ได้แล้วจะเองเอา
เอาลองอัดลองเอาลงดูสิปอนเอาลงมาดูสิ
ไม่ใช่
เอาลง
ปอนนั่งลูกปอนนั่ง
ได้แล้วเก่ง
เจ้าคุยนั่ง ก็ได้แล้วดิ
ได้แล้ว
โอเค
มันเป็นแค่ลูกยางเนาะ
ไป ดูแล service ให้ตลอด
โอ้ยอย่าพาอย่าพา
Sorry sorry
ไหนทำเหมือนวันนั้นสิ
ฮะ
ทำเหมือนวันนั้นให้ดูหน่อยดิ
จะร้องไห้
ฮะ
เงี้ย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 
กระเป๋าค้างนะ มองก็ได้หรือเปล่า
กลัวอะไร